บูชาพระแม่ธรณีอย่างไรให้ค้าขายร่ำรวยวันนี้ มีคำตอบมาให้นะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือบูชาพระแม่ธรณีของไทยเรานั้นนะครับเชื่อกันว่าคนไทยเราจะทำอะไรก็ควรที่จะบอกกล่าวพระแม่ธรณีก่อนเพราะมีความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่ธรณีว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นบนดินนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนก็ต้องเกิดขึ้นบนดินเพราะฉะนั้นจะต้องบอกกล่าวให้พระแม่ธรณีได้รับทราบถึงสิ่งที่เราจะทำนอกจากนั้นยังมีความเชื่อเกี่ยวกับการทำมาค้าขายว่าหากใครนับถือบูชาพระแม่ธรณีแล้วจะทำให้การค้าขายมีความเจริญรุ่งเรืองค้าขายมีกำลังมีลูกค้าเข้าร้านเป็นประจำ ในวันนี้เรามาดูขั้นตอนวิธีที่เราจะบอกกล่าวพระแม่ธรณีเพื่อที่จะเปิดดวงชะตาเปิดโชคเปิดลาภให้กิจการร้านค้าของเราประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าเข้าร้านเป็นประจำนะครับซึ่งมีด้วยกันสามขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจัดเครื่องบูชาบนโต๊ะที่ปูด้วยผ้าขาวนะครับ บนโต๊ะนั้นที่เราจะสักการะบูชาพระแม่ธรณีก็จะประกอบไปด้วย ผลไม้ห้าอย่างนะครับควรมีมะพร้าวอ่อนและก็กล้วยน้ำว้าประกอบอยู่ใน ชุดบูชาของเราด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีหมากพลูน้ำเปล่าข้าวไข่ต้ม สาคูแดงดอกไม้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองหรือว่าเราจะใช้พานบายสีลงไปก็ได้นะครับขั้นตอนที่สองก็คือให้เราจุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกเทียนเก้าเล่มนะครับพร้อมกับกล่าวคาถาบทสวดท่องนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นให้ท่องคาถาดังต่อไปนี้นะครับ ตัสสาเกสีสโตยะถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักพลโตปาระยิงสุปาลิมานานุภาเวนะมานะเสนาปราชิตาทิโสสิทังปะลายันติวิทังเสติอเสสโตนะครับเมื่อเราสวดคาถาบูชาพระแม่ธรณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้เราสวดคาถาดังต่อไปนี้นะครับเป็นการพูดเองเออเองคุยกับตัวเองนะครับพูดว่า แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง แล้วเราก็ตอบไปเองนะครับเหมือนกับพูดเองเออเองนะครับว่าอยู่แล้วเจ้าข้านะครับซึ่งเราตอบเองนะครับเหมือนกับว่าเราคุยกับพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็พูดต่อไปว่าเมื่อแม่อยู่แล้วโลกขอเชิญแม่ธรณีรับโภชนาอาหารเหล่านี้แล้วเราก็แจ้งไปว่านะครับเราจะทำกิจการอะไรนะครับพร้อมกับบอกกล่าวท่านว่า ขอให้อำนวยอวยพรให้ประสบผลสำเร็จทุกประการตัวอย่างนะครับ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าข้า เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกขอเชิญแม่ธรณีรับโภชนาอาหารเหล่านี้ ลูกได้เปิดกิจการร้านอาหารขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง ลูกค้าเต็มร้านตลอด ขอให้พระแม่ธรณีอำนวยอวยพรให้สำเร็จทุกประการเป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับวิธีการขอพรจากพระแม่ธรณีให้กิจการร้านค้าของเราประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดไปนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ